กลางคืนมีแต่เหงา แต่กลางใจเรามีแต่เธอ มาชิตะแปลว่าอร่อย มาหาหน่อยแปลว่าคิดถึง อยากเป็นเส้นเลือดใหญ่เพราะจะได้อยู่ใกล้หัวใจเธอ กระปุกมีไว้หยอดตัง คิดถึงจังมีไว้บล็อกเธอ ไม่มีความสวยให้คุณหลงใหล แต่มีความจริงใจให้คุณหลงรัก หลงป่ายังมีทางออก หลงเธอตลอดหาทางออกไม่เจอ ถ้าวันนี้มันแย่ก็แค่นอนไว ๆ ให้มันผ่านไปพรุ่งนี้อาจจะดี ไม่มีมึงกูก็อยู่ได้ เพราะที่ผ่านมากูก็ไม่เคยใช้ให้มึงหายใจแทนกู ทุกๆ1นาทีแห่งความโกรธคือการสูญเสีย60วินาทีแห่งความสุข มองไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง มองไปข้างหลังอย่างมีบทเรียน บางครั้งเราก็ต้องยอมเดินออกห่างจากบางสิ่งเพื่อเข้าใจความจริงบางอย่าง พ่อสอนว่าใครดีด้วยให้ดีจนสุดใจ ใครเลวใส่ก็ให้ร้ายจนสุดตีน ไส้ดินสอหมดยังมีเปลี่ยนไส้ แต่รักเธอหมดใจจะเอาที่ไหนมาเปลี่ยนดี วันนี้คุณได้กวนตีนคนที่คุณชอบแล้วหรือยัง ชั่วดีอยู่ที่ทำตัว อ้วนล้ำอยู่ที่ตัวทำ ผู้หญิงเหมือนต้นไม้ ผู้ชายก็เหมือนคนสวน แต่ต้นไม้ช่างเย้ายวน คนสวนก็เลยฟัน คนบางคนนอนหลับสบาย แต่บางคนออนไลน์กระวนกระวายเพราะคิดถึงใครบางคน ถึงคุณมีเงินหมื่นล้าน คุณก็ซื้อเมื่อวานกลับมาไม่ได้ อย่าโอ้อวดว่าเก่งเกินใคร เพราะตายไปศพคุณก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าโลง ความห่วงใยถ้าเขาไม่ต้องการมันก็คือความน่ารำคาญดีดีนี่เอง ไม่ได้คิดจะแย่ง แค่แอบแช่งให้เลิกกันเร็วๆ สเตตัสดีบ้างไม่ดีบ้าง ได้โปรดอภัย จะให้อะไรมันดีตลอดไปเหมือนหน้าตาคุณคงไม่มี สโนไวท์ยังมีคนแคระ รักนะแจ๊ะแจ๊ะมีแต่เธอนะจ๊ะ คนดีจริงจะอยู่เสมอยามเราลำบาก คนดีจากปากยามเราลำบากมักจากไปเสมอ มีอยู่สองสิ่งที่มักจะเสียใจในภายหลัง หนึ่ง ทำไปไม่ทันได้คิด สอง ได้แต่คิดไม่ทันได้ทำ